ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอดเสรีในรายการเกษตรอ้อยอไอแงะเกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บผักกาดหญ้า ทางบ้านพี่น้องก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเอิ้นชื่อกันบ่ บางหม่องเพิ่นก็เอิ้นผักปู่ย่าเนาะอันนี้ บ้านแอดเสรีอยู่ขอนแก่นสิเอิ้นผักกาดหญ้า ลักษณะสำคัญก็คือมีกลิ่นเฉพาะตัว ผักกาดหญ้าก็สิมีทั้งแบบว่าบ่มีหนามกับมีหนามเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นชนิดมีหนาม ต้นกำเนิดมาจาก ไปเก็บเมล็ดมาจากเมืองเลยเนาะค่ะ แต่กี้เป็นนักศึกษาอยู่จังหวัดเลย ก็เลยเอามาปลูกไว้อยู่ขอนแก่น เอามาเบิ่งไกลๆเลยค่ะ อันนี้ สิมีหนาม แต่ว่ากินสิหอมเหมาะกับการกินกับ ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้จั่งซี้เนาะค่ะมันสิตัดกันกับป่นกับหยัง มื้อนี้ก็สิมาเก็บ ไปกินกับป่น รสชาติเนาะค่ะสิออกเปรี้ยวฝาดนิดๆ ผู้เพิ่นมักก็มักเนาะค่ะผู้เพิ่นบ่มักก็ เพิ่นก็ว่ามันเป็นหนามกินยาก ผู้เพิ่นมักนี่ บ่มีการเบื่อ ป่งก็บ่ทันค่ะ ช่วงนี้เห็ดเผาะเกิด ผักกาดหญ้าก็เลยป่ง แอดซีรีส์ก็กลับมาบ้านพอดี ก็สิเก็บไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มล่ะ หอมต้องบ่ได้ กินมันสิคือ แมงแคง แม่นบ่ พี่น้องว่าบ่ เบิ่งจังหนึ่งอ่ะ ก็สิคือแมงแคงเด้ เพีย หลาย แต่ว่ากินยาก ต้องแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ การขยายพันธุ์ ก็สิขยายทางรากก็ได้เนาะค่ะ ทางเมล็ดก็ได้ เนี่ย เบิ่ง มันเป็นตากินบ่เนี่ย มึงดู ปักปากว่าซั่นละ กำลังเพาะพันธุ์ชนิดที่ว่ามีหนามอยู่ อันนี้ก็แต่งกิ่งไปนำเนาะค่ะ หันมามือเปล่า ถ้ามามือเปล่าก็ยากอยู่นี่ เนี่ย ดก อ้อมไปเบิด พุ่น พุ่น หลายค่ะ กินกับป่นกบ ป่นกบ ป่นอึ่งเนาะ ช่วงนี้ เข้ากันขนาดเลย มื้อนี้ยายศิลป์บ่ได้มานำเนาะค่ะ ลาวกำลังหมกกบอยู่บ้าน เอาเต้าอ่อนๆ แบบนี้ค่ะ นี่ อ่อนๆ มันหนามก็จริงอยู่ แต่หนามอ่อน แต่ว่าก็ปักคือเก่า ทางบ้านพี่น้องมีบ่น้อค่ะ หาปลูกไว้เนาะ ตามหัวไร่ปลายนาเฮา ส่วนใหญ่มันสิขึ้นพุ้นละ เทิงโคกเทิงภู เอามาเก็บไว้นาเฮาไฮ่เฮา ยามมาไฮ่มาสวน จั่งค่อยบ่ได้หาผักกับป่น เนี่ยค่ะ มาเบิ่งหน้าที่ หลาย พุ้น เป็นดงเลย ค่ะ สำหรับมื้อนี้ แอดเสรีก็ได้พ้อกับป่นกับแจ่วแล้ว ขอลาพี่น้องไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ